เดียวกันที่ร่มเกล้าครับตั้งแก๊งไหน
โดนมาบ่อย
รถหน้าเช้าก็ยังไม่ทำหลับ
เขียวที่โอ้โหพัก เห็นเนื้อเนื้อเลยเนื้อข้างในเลยเหรอ
ในพื้นที่ของ หนองจอกมีนบุรีลำผักชีสุวินทวงศ์ลบเก้าเนี่ยหลายหลายคดี ก็ได้รับการประสานงานจากท่าน รองผู้บังคับการท่าน อาศัยความซื่อของเหยื่อความที่เหยื่อสงสารแก๊งและประกอบกับความที่เออเผื่อจะได้กำไรบ้างอะไรอย่างนี้
อันนี้อยากได้งานค่ะ
อยากได้งาน
เขาอยากยากจะสมัครงานให้ลูก
นะครับ
จะเป็นลูกขึ้นปืนแรงหน่อยดิ
จับยากเพราะอะไรเพราะว่า พอรู้ว่าผู้เสียหายมาเยอะๆเนี่ยเขาจะรีบเคลียร์ก่อนเพราะเป็นคดียอมความได้พอรีบเคลียร์เงินปุ๊บ จบคดี
ก็เป็นหัวหน้าแก๊งแล้วก็ยุพินแยกตัวมาพี่ชายฮะในวัดนี่ขาวเป๋ วัดบันดาลเนี่ยนะครับถูกจับที่ร่มเกล้าเมื่อเดือนพฤษภาคมมั้งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ถูกจับแล้ว ผู้หาก็เป็นสิบเหมือนกันครับ พวกนี้จะแยกกันทำงานนิวัฒน์มาดันเนี่ยก็จะอยู่แถวสมุทรปราการแถวบางแก้วแถวอะไรเนี่ยบางที ที่พินที่ทำไปทั่วกรุงเทพฮะแล้วก็ไปทำที่ลำนะเมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ย บอกว่ามีพระสมเด็จเลี่ยมทองเนี่ยองค์ละสองแสนนะครับต้องการจะเอาไปรักษาพ่อที่ป่วยเนี่ย แล้วตัวละครมีห้าตัวฮะ ครับอีกตัวนึงเป็นเอาไปรักษาพ่อป่วยจะมีคนละครอีกตัวเข้ามาเนี่ยอยากจะซื้อพระถูก มามาแบบตั้งแต่ว่าจะซื้อราคาถูกมาบีบราคาอย่างเงี้ยตัวละครอีกตัวทำเป็นว่าน่าสงสารยุพินเนี่ย บอกเฮ้ยนี่เป็นพระนี่มีราคานะอะไรเงี้ย เดี๋ยวไปขึ้นแท็กซี่ไปด้วยกันเดี๋ยวไปดูที่ร้านว่าพระเนี่ย ราคาอะไรแท็กซี่บอกพระนี่แพงนะผมดูเป็นองค์นี้เป็นล้าน แล้วบางครั้งก็โทรศัพท์ไปหาทาง เจ้าของร้านทองอ้างเป็นเจ้าของร้านทอง ทางนี้จะตอบว่านี่เป็นร้านนะแล้วก็ไปที่ห้างด้วยกัน ล่าสุดที่ราชบุรณะนะครับเมื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ไปที่ห้างบิ๊กซี นะครับที่ที่ดาวคะนอง นะครับพอขึ้นไปเนี่ยมีคนผอมเนี่ย ให้ไปคนผอมยุพินนั่งรอรถแท็กซี่แล้วก็วิ่งหนีเลย ครับ คนนี้ทำหลายราย นะครับซึ่งนายนิวัฒน์มาดันแล้วยุพินภาคทรัพย์เนี่ย ให้มาดูตัวที่นะครับบกนสามหรือ นะครับ ที่สถานีตำรวจหนองจอกเนี่ยครับ แล้วก็วิธีการเขานะครับเขาจะจู่โจมคนที่ไม่มีเวลาคิดตั้งตัวไม่ทันนะ คนที่เดินคนเดียวเนี่ยห้อยทองเนี้ยที่โดนเนี่ยถือโทรศัพท์มือถือแพง นะครับมีทรัพย์มีค่าจะจู่โจมทันทีแล้วพยายามหว่านล้อมมีตัวละครห้าตัว นะครับแล้วคนที่โดนจู่โจมอยากจะบางทีอยากจะมีกำไรอยากจะแบบแบ่งแล้วมีมีกำไรจาก พระองค์นั้นก็เป็นแสนเป็นล้านเนี่ยนะครับซึ่งเป็นไม่ได้ครับ เขาดูเนี่ยจะเก่งเรื่องพระได้ไงเนี่ยเขาดูเนี่ยใช่ไหม แต่ผมเช็คแล้วเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ต้องมีเป็นแสนเป็นล้านไหมอะไรเงี้ย ของนี้ไม่มีมูลค่าหรอกครับอยู่ที่เราตีราคาครับ เหมาะกับพวกเซียนพระมากกว่าครับ ก็ขอบคุณทางเนี่ยสน.หนองจอกที่ได้ จับกุมแล้วก็บริษัทได้สั่งกำชับตลอดนะนะครับ
นี่หมายจับ
น้องตัวที่
คนริม เขาเป็นคนรองทรงอ่ะคนผู้ชายอ่ะ
เชียร์นี่ผ้านี่มีราคานะผมรู้นะอะไรเงี้ย
อันนี้คือแท็กซี่ไม่หันมาเลยนะคะ
น่าจะเชียร์ว่าเนี่ย
กินไปเลยเวลาเราไปหลอกลวงเขายังทำได้เลย อันนี้ยังหนีนะ
ผมว่าหลอกนี่ร่วมร้อยนะที่ร่วมเก้าเนี่ยพี่ชายเนี่ย
เนี่ย
ของฉันเอาคืนจะต้องมาแท็กซี่มานะลูกไปขับรถมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจจะช่วยเจรจาให้
เขาจะไม่มาเดินแห่อย่างนี้หรอกครับ
หน่อย
ของดีของแท้
เปิดหน้าหน่อยสิยังไม่ได้เห็นเลยอะ
ไม่ทำอะไรไม่ทำไม่ทำเปิดหน้า
เออดูหน้าเลย
เปิดหน้าดูหน่อยป้าป้าดึงแขนลงไม่ทำไม่ทำไม่ทำ
เอาจับมือ
ไปช่วยเขาไปดูหน่อยคน
เอามาจับมือหน่อยมาจับมือ
เดี๋ยวเดี๋ยวโจทย์มาเยอะ
เร็วเดี๋ยวโจทย์มาเยอะ
จับไม่ไม่ทำอะไรแต่ขอจับ
ขอดูหน้าหน่อย
ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยหน้าเนี่ย
นี่นี่ดูนะนี่นะหน้าตาอย่างนี้นะดูไว้นี่มาดูเลยออสมาดูหน้าลูก
จ้าจ้า
ไม่ผิดก็ไม่ผิด
เออ
ไปตลาดบางประกอบวันเสาร์วันที่สิบแปดนะป้าก็ไปซื้อผ้าม่านแล้วก็ซื้อยาซื้ออะไรมาป้าก็ยืนคอยรถเมย์จะกลับบ้านเอ๊ะขึ้นแท็กซี่ดีไหมขึ้นรถเมย์ดีวะ ไปยืนอยู่เขาเข้ามาตบบ่าคนผอมอ่ะตบบ่าปุ๊บป้าป้าช่วยหน่อยสิเนี่ยลุงเขาเป็นโรคหัวใจจะตาย รักษาอยู่เอาผ้ามาปล่อยไม่เอาผ้าปลอมไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะโทรหาลูกเขาก่อนไม่ต้องโทรไม่ต้องโทรบอกมันบอกลูกฉันเป็นออสพญาไม้นะไม่ต้องโทรเพื่อนกับหนูแต่แล้วมันก็ตบพาจูงไปใต้สะพานลอยพาขึ้นแท็กซี่ไปเลยแล้วบอกเนี่ยพระเขาองค์ต้องสองล้านห้านะอย่างงูอย่างนี้ก็พูดหลอกล่ออย่าไม่เอาไม่เอาพระปลอมก็พาเรื่อยเรื่อยไปถึง นี่เนี่ยบิ๊กซีพระประแดงอ่ะก็วนไปวนมาให้ถอดทองให้มันสร้อยคอบาทหนึ่งล็อกเก็ตแม่อันกำไร ต้องคอยบาทหนึ่งแล้วแหวนอย่างเงี้ยหกวงถอดไปหมดเลยแล้วตังค์ในกระเป๋าสองพันก็เอาไปเกลี้ยงเลยก็วนไปวนมาให้เราสับสนแล้วมันก็เอาเราไปเลย
เขามีวิธีการที่จะ
เขาพูดลอมล้อว่าเนี่ยผ้าของหนูดีนะแต่ถ้าป้าเอาเข้าไปเนี่ยป้าต้องถอดทองไว้ค้ำประกันอย่างงู้นอย่างนี้ฉันไม่เอาฉันมีแล้วฉันไม่เอามันก็เอาอะไรไม่รู้ทำเป๋อปลายไปกับมันเลยสตางค์มันค้นก็ปล่อยมันค้นไม่พูดไม่อะไรเลย
เรารู้สึกมึนๆไหมครับ
มึนมึนแล้วบอกน่าไปให้ในร้านทองนะทองใบเฮียตรงเขาคอยอยู่ก็ไม่ได้มีเบอร์โทรแทนเราจะไปหาเจอไงเสือกไปได้ไปเสร็จออกมาแท็กซี่ไปแล้ว ตอนนี้ก็มึนหัวก็โทรเรียกมอเตอร์ไซค์ข้างบ้านมารับสี่ริ้ว กลับบ้านไม่ได้ไม่มีตังค์ แล้วก็ตำรวจก็บอกมาแจ้งพระประแดงแจ้งพระประแดงเสร็จพระแดงบอกแจ้ง ราชบุรณะด้วย
เขาบอกญาติเขาป่วยนะ
ลุงเขาเป็นโรคหัวใจ รักษาจะตายแล้วให้รักษา